อ่า อันนี้ไข่อะไร
กา
ไข่อะไร
อะไรนะ
ไข่อะไรนะ
กา
ไข่ไก่ นี่อะไร
กาเป็ด
อ่า ถูกต้อง อันนี้ไข่ไก่กับไข่เป็ด แม่ต้มแล้ว ต้มสุกแล้ว อันนี้ไข่ยังไม่ได้ต้ม อ้าว แล้ว Kaenthae จะรู้ได้ยังไง ระหว่างไข่ไก่ที่ต้มแล้วกับไข่ไก่ที่ยังไม่ต้ม อ่า รู้ได้ยังไง ลองหมุนดูซิ เขาบอกว่าให้ลองหมุนดู อ่า อันนี้ไข่ยังไม่ได้ต้ม ไข่ยังไม่ได้ต้มมันจะหมุนยาก ใช่ไหม หมุนอย่างนี้ หมุนไม่ค่อยไป ถ้าไข่ไก่ที่ต้มแล้วมันลองดูซิ มันจะหมุนได้ เฮ้ย หมุนจะได้เร็วกว่าจริงไหม <coughs> อ่า ผิวกว่า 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 เออ เขาเรียกอะไร ไข่ ไข่ไก
มาปลา
่ หมุนได้ไหม หมุนได้ หมุนได้ดีกว่าเนี่ยป้า หมุนได้เร็วกว่า อ่า แต่ถ้าไข่ยังไม่ต้ม หมุนยังไง หมุนยาก มันจะฝืด มันจะฝืด นะ เอา Kaenthae ลองหมุนดูดิ มันจะ มันจะไม่ค่อยไป เออ มันจะไม่ค่อยไป เห็นไหม อันนี้คือไข่ยังไม่ได้ต้มลูก ไข่ยังไม่ได้ต้ม เห็นไหม แม่ก็ใช้แรงเหมือนกัน อ่า แล้วนี่ไข่ที่ต้มแล้วนี่เป็นยังไง น้ำหนัก อ่า นิดเดียวเห็นไหม ไปโลดเลย ไปเร็วกว่า เห็นไหม ไปเร็วกว่า อ้าว Kaenthae ปอกเอง อันนี้ไข่ ไข่อะไรลูก ไข่อะไร
แค่บอกเอง
เออ Kaenthae ปอกเอง นี่ไข่อะไรลูก
มีอยู่นะ
ไม่ต้องใช้มีด เคาะ เคาะไงลูก นี่ไข่อะไรลูก
ก็ก็
นี่ Kaenthae ครับ อ่า นั่นไข่ต้มแล้ว อันนี้ไข่ยังไม่ต้ม อ้าว อ้าว ดูแม่เร็ว ดูแม่นี่ มือเดียวด้วยนะ ดูเร็ว นี่ไข่ต้มไม่ยัง นี่ไข่ต้มไม่ยัง ไข่ต้มไม่ยัง ไข่ต้มได้ยังอันนี้ เฮ้ย อันนี้คือไข่ยังไม่ต้ม ไข่ยังไม่ต้ม มา ไข่ต้มยัง เนี่ย เนี่ย ไข่ยังไม่ต้ม ไข่ดิบ เนี่ย มันก็เลยเป็นแบบนี้ อืม ใช่ไหม อันนี้ไข่ต้มแล้วใช่ไหมที่ Kaenthae ปอกกินเองเนี่ย ไข่ต้ม ไข่ต้มแล้ว อันนี้คือไข่ต้มที่เราต้มกับน้ำเดือดแล้ว อันนี้ที่ไข่ยังไม่ต้มเห็นไหม ไข่ยังไม่ต้มมันเป็นไข่ดิบอย่างนี้ อ่า นี่ไง
แค่ลอง
ลองเตาะไหม ลองเตาะดูไหม
ก็ได้ลองจิ้มดูดิ
เอาชิมไม่ได้ลูก ชิมไม่ได้เพราะว่าไข่ดิบ ไข่ดิบ เนาะ ไข่ดิบกินไม่ได้ลูก แม่ให้ดูเฉยๆ